ค่ะสวัสดีค่ะอ่าที่ที่ Mutelu Channel นะคะมื้อนี้ก็สิพามารู้จักกับไอ้โฆษกนะคะเสียงใสพี่นางเนาะค่ะเนาะเป็นโฆษกไอ้สาวกาฬสินธุ์ซึ่งซึ่งตัวผู้เว้านี่เนาะค่ะเคยได้ยินแต่เสียงเพิ่นเพิ่งสิเห็นตัวจริงกันในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะซึ่งพี่นางนี่มีของดีในตัวตั้งหลายอย่างเนาะค่ะ
แม่นค่ะ บาย
เดี๋ยวมื้อนี้ทางช่องเฮาสิพาไปติดตามว่าอ่าพี่นางเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่นะคะซึ่งเป็นคนดังในหลายๆช่องในโลกโซเชียลในปัจจุบันนี้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะพี่นางค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่นาง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คือหน้าตาผมอาจจะแก่ไปกว่าเขานะครับแต่จริงๆแล้วพี่นางอายุเยอะกว่าผมนะครับ ไม่ต้องพูดล่ำทำเพลงนะครับ
ค่ะ
เราไปงานพระธาตุต่างๆไปไม่ครบแล้วครับแต่คนนี้ไปครบในฐานะในฐานะโฆษก
ไปครบค่ะ นักพูดโฆษกค่ะ
นักพูด ไปเป็นโฆษกก่อน
ไปเป็นโฆษกค่ะไปเป็นโฆษก
เดี๋ยวก่อน แต่ก่อนเป็นดีเจรายการวิทยุเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก่อนเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าเป็นไง
สั้นสั้นสั้นนะคะเป็นดีเจค่ะ
อ่า
เป็นดีเจชุมชน แล้วก็มีโอกาสไปทำสถานีหลัก
อ่า
แล้วก็ทำรายการทีวี เสร็จแล้วก็เหมือน
ครับ อ้าวพี่ไม่ได้ไลฟ์สดนี่
ไม่ลืม
อ่าไอ้ไอ้กด
<laughs> ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมอหมอจะกดไลฟ์สดไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
ทางช่องให้สบายสบายนะครับ
ค่ะ ก็ได้มีโอกาสเป็นนักจัดรายการเป็นพิธีกรตั้งแต่อายุยังน้อย
ครับ
อายุยี่สิบกว่า
ครับเดี๋ยวก่อนพี่พี่จบด้านด้านนี้มาไหมหรือไม่ได้จบเลย
ๆไปเรียนไม่ไม่ได้จบเลย ไปเรียนเอา
ไปเรียนแค่มหก
เรียนจบมหกแล้วก็ด้วยความที่เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเป็นนักพูด
อ่า
เราก็ไปเรียนการตลาด
ครับ
ใช่ แล้วก็ค่อยไปเรียนสื่อสารมวลชน
ตอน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 แก่ตอนอายุเยอะตอนแก่ไปเรียนภาคค่ำไอ้ไปไปจบนิเทศหรือสื่อสารมวลชนอะไรยังไง
ทีหลังตอนแก่ ค่ะ สื่อสารมวลชนเลยค่ะ
ท่านที่ไหน
ใช่เรียนเรียนกับอ่าราชภัฏเอา
ละวิไลตอนนั้นเป็นราชภัฏหรือวิไลครู
ใช่ ราชภัฏค่ะ
โหอย่าแดงว่าถ้า
เพิ่งจะเรียนเรียนทันสมัยแล้ว
คันสมัยแล้วผมเนี่ยจบวิไลครู
ทันสมัย ก็
ครับ
ด้วยความเรียนเทียบโอนประสบการณ์เอา
ราชภัฏที่ไหนเดี๋ยวก่อน ราชภัฏไหนคุยให้ภูมิใจหน่อยว่านี่สิบราชภัฏ
วลัยวลัย
วลัยลักษณ์
วลัยลงกรณ์
วลัยลงกรณ์ปทุมธานี
ไป ที่ที่ปราจีนบุรีตอนนั้นอยู่ปราจีนบุรีค่ะ
อ๋อปราจีนบุรีเขามีเขามีวิทยาเขต
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ก็มีโอกาสได้ได้เรียนคือเรียนเรียนเป็นเทียบโอนประสบการณ์
ครับ
ใช่เป็นคนที่พ่อแม่ไม่ได้รวย
ครับ
พี่น้องหลายคนสมัยโบราณเนาะ
ครับ
เราก็ได้มีโอกาสได้มาทำหน้าที่เป็นนักจัดรายการเป็นพิธีกรเราก็ไปเรียน
ครับ ไอ้พี่
ศึกษา
พูดภาษาอีสานเลยดีกว่าผมฟังออก
อ่าหลังจากนั้นได้ความเป็นดีเจรัตติกรสาวกาฬสินธุ์นะคะเป็นนักจัดรายการชื่อดังของภาคตะวันออกก่อน
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะได้มีโอกาสแข่งทั่วประเทศ
อ่า
เพื่อที่จะคัดเลือกนักจัดรายการ
ครับ
ที่บอกภาษาถิ่นดีเด่นแล้วก็ภาษากลางดีเด่น
ครับ
ภาษาสื่อสารกลางดีเด่นบังเอิญเจ้าของนี่ไปชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศไทย
อ่านี่นะ
ใช่ค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ก็ดังเลยดิตอนนั้น
ดังดังค่ะดังเยอะอยู่แล้วแต่ก่อนก่อนที่จะมีปฏิวัติอะเนาะ
อ่า ครับ
กะ จังหวัดไปชนะเลิศปราจีนบุรีสิเขาคัดจากปราจีนตอนนั้นยังอยู่ปราจีนบุรี
ครับ
ชนะเลิศปราจีนบุรีสองคนคือหนึ่งพูดภาษากลาง
ครับ
สองพูดภาษาอีสานเขาก็ส่งเข้าประกวดทั่วประเทศค่ะ
ครับ คนอื่นเขาภาษาเดียวอันนี้เอาสองเลย
ภาษาเดียวค่ะแต่อีกคนนึงอ่ะผู้หญิงอีกคนนึงแต่เขาก็ไม่ได้
อ่า
กลายเป็นตัวเรา
อ่า
ที่เป็นดีเจรัตติกรสาวกาฬสินธุ์แต่เป็นตัวแทนจังหวัดปราจีนบุรีไปแข่งขัน
ครับ ครับ ครับ
ของสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ครับ
ได้อันดับหนึ่ง
ครับ
ของประเทศ
อ่า
ใน สาขาภาษาถิ่นดีเด่น
ครับ
แมนค่ะแล้วก็ได้เป็นนักจัดรายการแล้วก็ได้มีโอกาสผลิตรายการ
ครับ
ผลิตรายการให้กับสภาวัฒนธรรมเกี่ยวกับอโรคยาศาลา ของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
โอ้โหเฮ้ยอันนี้ความรู้บานตะไทยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เห็นเห็นนะเห็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ออนแอนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
โอ้โหเรื่อง
ได้ได้ได้มีโอกาสได้ผลิตรายการเป็นนักพูดของสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยด้วยการ
ครับ ครับ
เป็นการ ผลิตรายการ
ครับ
โดยใช้เสียงของเรา
ครับ
จนกระทั่ง อยู่นานหลายปีแล้วก็จนกระทั่งได้มีโอกาส ประเทศไทยได้มีโอกาสปฏิวัติ
อ่า
เราก็ทำรายการอยู่กองพลปตอ
ครับ
เอ เอ็ม ห้าเก้าสี่ สี่แยกเกียรติกายกรุงเทพมหานคร
ครับ
หลายปีค่ะก่อนที่จะมีปฏิวัติ
อ่า
พอหลังจากปฏิวัติ จึงทำให้เราได้มีโอกาส ตกงาน
ครับ
พอมีโอกาสโอ้ยพูดเหมือน
ครับ
เหมือนโชคดีมากเลย
การตกงานไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะครับ
ไม่ใช่ค่ะแต่มันเหมือน
การตกงานทำเหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมอง
เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนโลกทัศน์
จากห้องสี่เหลี่ยมเป็นไงอ่ะ
จากห้องสี่เหลี่ยมเป็นโลกที่กว้าง
ครับ
ไปรู้จักประเทศลาว
อ่า
ไปรู้จักประเทศเขม
ครับ
ร ใช่เป็นคนสามแผ่นดิน
ครับ
จนกระทั่งสามารถพูดไม่พูดก็ไม่ได้เพราะต้องไปเอาเงินเขา
อ่ะพูดพูดพูดเขมรได้เหรอ
อ่าสวัสดีพูดได้
อ่า อ่า
ก็ไปขายไปขายน้ำยาล้างจานให้กับบริษัทไทยชรสตัสดา
ครับ
ก็จะบอกว่าสบู่เลี้ยงจานตัสดามือดบาท อย่าปีประภัยบาทมาโรยแทมมูพูดได้
อ่า
นิดหน่อย <laughs> แต่ประเทศลาวเว้าได้เลยค่ะสำบายดี
อ่า อ๋อ
สำ
ของลาวนะครับปรับเปลี่ยนนิดเดียวปรับเปลี่ยนเป็นปรับปรับเปลี่ยนเป็นศัพท์เขา
ของลาวพูดได้เลย ใช่ค่ะสำบายดี จ้ะ เจ้าของเป็นสาวผู้ไทยค่ะเป็นสาวผู้ไทยเมืองกาฬสินธุ์
อ่า ครับ
จึงทำให้ภาษาที่โน่นกับที่นี่ไม่ต่างกัน
ครับ
ก็จะไปพูดที่ลาวไอเต็ก
ครับ
ก็จะบอกว่าสำบายดีมื้อนี้บริษัทไทยสุรสตัสดาเขาก็ได้มีโอกาสได้นำเอาน้ำยาล้างถ้วยล้างจาน
อ่า
มาให้พี่น้องบ้านเราได้ใช้ได้ซอยกัน
อ่า
เป็นคนที่พูดเพราะ
เดี๋ยวพี่ ตอนตอนตอนที่เราอยู่ในดีเจบริษัทเราก็มีแบบว่ามีมีศักดิ์ศรีแล้วไปเป็นไปพูดขายของโฆษกขายของเปลี่ยนรู้สึกไงไหม
ถูกต้องค่ะ ไม่ไม่ไม่มีความรู้สึกเลยแต่ทุกคนจะชอบเรา
อ่า อ่า
ชอบเรา entertain เก่ง
อ่า
พูดเพราะ
อ่า
แนะนำสินค้ากระจ่างชัดเจน
ครับ
และเรา เป็นผู้หญิงที่รู้จักพูดกับทุกคน
ครับ
ก็จึงทำให้คนลาวรักเรา
อ่า
เหมือนแต่คนลาวไม่คิดว่าเราเป็นคนไทย <laughs> ขอโทษนะคะพูดตรงๆ
อ่า
คนลาว มีโอกาสได้ไปอยู่หนองคาย
อ่า
เป็นปีสองปีค่ะ
ครับ คนลาวคิดว่าเป็นคนลาวเลย
ใช่ ใช่คนลาวคิดว่าเป็นคนลาวไม่คิดว่าเป็นคนไทย
อ่า
ใช่
โอเคมามาจับพลัดจับผลูมาเป็นโฆษกงาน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 พระธาตุได้ยังไง
งานพระธาตุ งานพระธาตุในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
หลังจากปฏิวัติเรียบร้อย
ครับ
ก็เราก็ไปขายของนี่แหละ
ครับ
ขายของกับบริษัท
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์อย่างหนึ่ง
ครับ
พูดแล้วคนรัก
ครับ
เขาเรียกว่ามีนะ
ครับ
มีนะ
เฮ้ยไปไปลงณที่ไหนบ้างก่อนหน้านี้
ไม่ได้ทำเลย
อ่ะ
เทวดาประทานให้
ครับ
เพราะเรามีเสียงสวรรค์
ครับ
เขาเรียกว่าเสียงสวรรค์
ครับ
แต่อย่าเอาเสียงสวรรค์ของเราไปใช้ในทางที่มันเป็นลบ
ครับ
ให้ใช้ในทางที่มันเป็นบวก
ครับ
ได้เท่านั้น หนึ่ง ดูแลศาสนา
ครับ
สองดูแลเทวดา
ครับ
สามดูแลบิดามารดา
ครับ
แล้วท่านไม่ให้มีคู่
เดี๋ยวก่อน เฮ้ยคนทำงานเพื่อเทพมีคู่ลำบาก
ไม่ได้ไม่มีค่ะ
อ่า
อ่ะอย่างเงี้ย
ครับ
ขอพูดตรงๆได้ไหมคะ
ครับ
ทุกคนมาชอบตือตายหมด
ฮะ
ตาย
เฮ้ยใครจะมายิลิจีบนะครับตายไปกี่คนนะ
ตายค่ะ เพิ่งจะสดสดร้อนๆไปปีที่แล้วเนี่ยแค่แค่คุยทางไลน์แอบคุย
อ่า
ก็ตาย สิบคนพอดี
ใครใครจีบก็ตาย
ใช่ค่ะ ไม่เราไม่ต้องเอ่ยเนาะแต่เป็นผู้ชายระดับสูงหมด
เฮ้ย
ไม่
ใครใครอยากคิดอกุศลหรือจีบเลยนะ
ไม่ได้เลย แล้วก็จะบอกทุกคนว่าอย่ามาชอบ
ตาย อ่า
ไม่ให้มาชอบ ถ้าคนที่อาจหาหน่อยก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปขอกับเทวดา
ยอมจำ อ่า
ก็แล้วก็ไม่กลับมาเลย
ไม่กลับมาเลย
ใช่ทุกคนตายก็จะแบบ หลับตาย
อ่า
ไม่ไม่แต่ไม่ได้อยู่กับเราแต่ก็คือคุยแต่ไม่ว่าคุย
อ่า แค่แค่จีบก็ตาย
ใช่
โอ้โคตรอันตรายเลย
เขารักเราได้แต่เราอย่ารักเขา
<laughs> เออ
เขารักเราได้ทุกคนรักเราได้แต่
อ่า
เราอย่ารักเขา
โอเคนี่นอกเรื่องไปนิดนึงมาเป็นโฆษกได้ยังไง
เป็นขอโทษค่ะ
ครับ มาเป็นโฆษกงานงานพระธาตุได้ยังไงครับ
ก็ ไปถวายทานเสียง
อ่าเฮ้ย นี่นะครับการถวายทานเสียง นี่เป็นการถวายทานเสียงก่อนยังไงครับ
ไปถวายทานเสียงต่อ พระธาตุ พระธาตุล่าหนอง
พระธาตุล่าหนอง
อยู่ริมแม่น้ำโขง
ครับอำเภอ
ขออนุญาตนะคะ
ครับ ไม่ไม่ได้สปอนเซอร์จากน้ำนะครับ
ไม่ได้นะ
<laughs>
ไปถวายทานเสียงเป็นโฆษก
ครับ ครับ
ให้กับพระธาตุล่าหนอง
ครับ
อยู่ริมแม่น้ำโขง
ครับไปถวายไปสารทานเสียงเลยครับ
อยู่ในอำเภอเมือง ไปเป็นโฆษกเลยแต่เขาก็ใส่ซองให้
ครับ
เขาก็ใส่ให้งานงาน วันมาฆบูชา
ครับไปกี่วัน
เราพอดีเราใช้ชีวิตเรามีบ้านอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
ครับ
ที่หนองคาย
ครับ
พอเรียบร้อยก็
อ่ะ
ไปเป็นโฆษก
ก็ ไปเป็นโฆษกงานวัดต้องปรับตัวยังไงบ้าง
ไม่ปรับตัวอะไรเลย
มั้ง ไม่ปรับเอาเมื่อกี้ เราต้องอ่านประวัติวัดอะไรอย่างเงี้ยไหม อ่า
เป็นคนที่จะพวกนักจัดรายการเนี่ย
ครับ
เขาจะมีอย่างหนึ่ง
ครับ มีเซต
สังเกตไหมเขาจะไม่มีสคริปต์
อ่า อ่า
ถ้ามืออาชีพจริงๆไม่มีสคริปต์เพราะอ่านปุ๊บต้องจับใจความให้ได้
อ่า
สร้างในยุคไหนอะไรยังไงแต่เราจะเป็นคนไปเรียกทรัพย์
อ่า อ่า
เรียกคนทำบุญ ต่อยอดบุญต่อยอดบารมีต่อยอดทรัพย์
ลืมลืมลืมบอกให้พูดตอนแรกก่อนอ่ะ
ใช่ มา
อ่ะพูดยังไงก่อนเลยเดี๋ยวพูดพูดเหมือนเอาว่า
เอาภาษาอีสานก่อนได้ไหม
อ่า เอาเอาสักคนงานพระธาตุนาดูน
เอาเอาเอาพระธาตุนาดูนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ได้มานมัสการองค์พระบรมธาตุนาดูนสำหรับมื้อนี้นะคะผู้เบาเองก็ขอกราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนได้ต่อยอดบุญเอาเงินมาต่อเงินเอาบุญมาต่อบุญบารมีต่อบารมีทรัพย์ต่อทรัพย์ เพิ่นบอกว่าว่าแต่บุญท่านนี่บ่มีไผปันแจกสิมาแหกแบ่งเคิงกับบ่ได้คือจังไม้ภาคกลางเปรียบคือเฮากินข้าวไผกินผู้นั้นก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องไผนั่นเพิ่นผู้บ่กินท่านหน่อยก็สิได้เป็นเศรษฐี
ครับ
ผู้ใดท่านหลายอีหลีอีหลีสิได้เป็นมหาเศรษฐีตั้งแต่ชาตินี้จนฮอดชาติหน้า ท่านลอยก็สิได้ล้าน ก็สิได้เงินก็สิได้งานได้ธุรกิจเข้ามามากมายหลายหลากมื้อนี้ผู้ใดท่านแล้วกลับมาไก่กลับขึ้นไปหลายกว่าเก่าให้มีแต่เงินทองลังเข่ามีแต่เงินค้ำลังเข่าเสียงดังจนจนจนคนเอิ้นว่ามหาเศรษฐี คำเว้าของเฮานี่ค่ะมันก็สิดึงดูดใจคน แล้วบ่แม่นไม้น้อยๆเนี่ยค่ะเป็นไม้มีทุกทิศเลย
อ่า อ่า
ทุกคนอยากเห็นได้ยินแต่เสียง เสียงเพราะเป็นผู้หญิงที่เสียงเพราะก่อนอื่น
ครับ
ทุกคนก็สิต้องนำมาเบิ่งหน้างามซำใด
อ่า
แมนค่ะจึงสามารถเรียกทรัพย์ถวายต่อพระธาตุนาดูนได้ไม่รู้กี่สิบล้านต่อปี
อ่าไปอย่างพระธาตุนาดูนไปกี่วัน
แล้วก็ เก้าวันค่ะจะไปเป็นคนนาดูนปีละเก้าวัน
เก้าวัน ทำมากี่ปีครับที่ท่าตานาดูน
พระธาตุนาดูนตั้งแต่ปีห้าแปด
ครับ
ห้าแปดเก้าปีค่ะ
เก้าปี
ใช่ค่ะ
ปีล่าสุดก็ไปมา
แปด ใช่ค่ะ
แล้วกินอยู่ที่วัดเลยเขาเปิด
ไม่เขาก็จะมีที่พักให้เราเรียบร้อย
เขาเขาที่พักเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
จากพระธาตุนาดูนไปไหนต่อ
ก็จะมีในช่วงเทศกาล
ไหว้พระธาตุ
ไหว้พระธาตุ ถ้าหากเรามีเวลาถ้าปีไหนเป็นแปดสองหน
ครับ
งานพระธาตุจะห่างกันหนึ่งเดือน
ครับ
ก็จะได้ถวายเสียงต่อพระธาตุนะพนม พระธาตุพนมพระธาตุเรนู
อ่า
พระธาตุน้อยศรีบุญเรือง ที่เป็นพระธาตุของพระธาตุพนมจะไป
บริวารหมดเลย
ถูกต้องค่ะไปพูดทุกที่
ไปพูดทุกที่
ใช่ค่ะ
โอ้ยก็มีบุญมีบุญได้ไปไหว้พระธาตุทุกปี
ใช่ แล้วก็พระธาตุบางพวนที่อยู่ในอำเภอเมือง
ครับ
จังหวัดหนองคายพระธาตุล่านองอยู่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
อ่า อ่า
ก็ได้มีโอกาสไปเป็นโฆษกพูดแต่พระธาตุนาดูน เราก็ได้มีโอกาสเป็นคณะกรรมการ
ครับ
เป็นเป็นคนนอก พื้นที่คนเดียวที่ได้มีโอกาสเป็นแล้วก็ได้เป็นโฆษกประจำพระธาตุ
ครับ
แมนค่ะ
แล้วความรู้เรื่องพระธาตุนี้เราเราไปไปศึกษาตามที่ที่เขาให้มา
ศึกษาเลย
ครับ
ศึกษาเลยแล้วก็สามารถพูดสำหรับปีนี้งานนมัสการเกิดจากอะไรสร้างยุคไหนเฮาสิเว้าได้หมดค่ะ
ก็เหมือนเป็นไกด์คนหนึ่งเลย
ถูกต้องค่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวภาพมีงานพระธาตุนะครับเดี๋ยวผมจะตะเวนไป
ถ้าถ้าเป็นมีเสียงผู้หญิงอยู่ในพระธาตุ
อ่า
จะมีคนนี้คนเดียวนอกนั้นเป็นผู้ชายหมด
อ่า
แมนค่ะ ผู้หญิงที่เป็นโฆษกเก่งๆจะหายากมาก
ครับ
นอกจากโฆษกผู้ชาย
ค่าตัวแพงไหม
ค่าตัวใช่ไหม
อ่า
ถ้าเขาให้มา ไม่ไม่บอกได้ไหมไม่ระบุได้ไหม
ไม่ไม่ประมาณประมาณ
แต่กึ่งหนึ่งแต่กึ่งหนึ่งที่ได้มาเราต้องถวาย
คืน
บำรุงพระธาตุ
อ่า
เพราะเงินที่ได้มาคือเงินที่เขาสาธุ
ครับ อ๋อเงินค่าจ้างที่เราได้มาเนี่ยเป็นเงินที่คนมาทำบุญอยู่แล้ว
ต้องค่ะ
อ๋อ
เขาก็จะเอาเงินพวกนี้แหละเอามาบูรณาการเพื่อจ่ายค่าตัวเรา
ถูกเชิญไปไกลๆไหมโฆษก
ภาคใต้
อ่า
วันที่สองสามสี่ห้า
ครับ
ก็จะมีโอกาสได้ไปที่อำเภอสะบ้าย้อย
สองสามสี่ห้าพฤษภา
ใช่
อ่า
สะบ้าย้อย ที่สะบ้าย้อยเลยค่ะ
ครับ
จังหวัดสงขลาแต่ก่อนเป็นคนที่ไม่ไปภาคใต้
อ่า
ถ้าไปคือนั่งเครื่อง
อ่า
ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไปอะไรเงี้ย
ครับ
จะต้องนั่งเครื่องแต่
อันนี้เขาเชิญไปทำอะไรที่สบายยอ
เชิญอันนี้ก็นั่งเครื่องไปค่ะ
ครับ
ไปบวงสรวงในการเปิดเมืองสะบ้าย้อย
อ่าแล้วเป็นโฆษกด้วยเหรอ
เป็นโฆษกด้วยค่ะ
อยู่อยู่เป็นโฆษกกี่วัน
สามวัน
อ่า
เพราะว่าไปถึงบวงสรวงวันที่สามเอาไปถึงวันที่สามวันที่สี่งานบวงสรวง
ครับ ครับ
วันที่ห้าเสร็จแล้วก็บินกลับ
อ่า
ใช่ค่ะ เป็นเป็นผู้หญิงที่มีโอกาส มาก
เดี๋ยว
เพราะว่าสังคมให้โอกาส
มีมีงานฝังลูกนี้ไปไหม
ไปค่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวก่อนโคคนอีสานนี่เขาฝังลูกนี้กี่วัน
เก้าวัน
เก้าวัน
ใช่ค่ะ
ลองเป็นโคเดี๋ยวเราฟังนะครับเมื่อกี้พระธาตุนะครับงานโฆษกฝังลูกนิมิตจะพูดยังไง พูดให้ฟัง
งานลูกนิมิตงานลูกนิมิตใช่ไหมคะ
อ่ะ พูดเชิญชวนคนมา
เชิญชวน
แล้วเดี๋ยวเราจะฟังกันนะครับว่าโฆษกผู้หญิงเอาเป็นภาษาพื้นบ้านอีสานก่อน
อีสานก่อนนะคะ
ครับ
ก็ขอกราบเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนนะคะที่เข้าสู่ในมณฑลพิธีพุทธสถานลานบุญแห่งวัด วัดพระธาตุนาดูนเอาอาเซียนนะคะ
ครับ
สำหรับมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาที่ได้มาร่วมงานสำหรับการฉลองอุโบสถฉลองโบสถ์บ่ว่าจะเป็นเริ่มจากมื้อนี้จนกระทั่งท้ายสุดนี่เก้ามือเก้าขึ้นพี่น้องบรรเทาสิอยู่ไสก็ตามบอกลูกบอกหลาน พากันมาร่วมอนุโมทนาบุญการ ฉลองอุโบสถหรือปิดทองฝังลูกนิมิตแค่ครั้งเดียวเท่านั้นต่อจากนั้นก็จะเป็นงานประจำปีโอกาสที่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาบางคนก็ตายก่อนบ่ได้มีโอกาสสำหรับมื้อนี้ผู้ใดอยากจะร่วมอนุโมทนาบุญบ่ว่าสิเป็นผู้ที่ได้จากบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเพื่อไปปิด อ่าสำหรับ อ่าลูก ลูกนิมิตให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาบ่ว่าสิเป็นแปดทิศหรดีจะมีลูกนิมิตว่างรอบอุโบสถไปเป็นที่เรียบร้อยให้พี่น้องปิดจากทิศตะวันออก และก็มาทิศตะวันตกทิศใต้แล้วจนกระทั่งครบรอบคือในใจกลางของอุโบสถให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮามาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเพื่อไปสักการะไปบูชาและก็เอาทองไปปิดลูกนิมิตเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตของพ่อแม่พี่น้องและก็เทวดาประจำกายเรียนเชิญค่ะ
อ่าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ไปงานศพต้องมีคนเชิญแน่
มีค่ะ
เอาแล้วเราจะไปงานศพไอ้เดี๋ยวก่อนมีงานแต่งป่ะ
นี่
ไม่งานแต่งก็รับ
รับค่ะ
มีไหมตอนเช้าแต่งตอนเย็นไปงานศพ
มี มีค่ะ
มี
มีค่ะ
เอางานแต่งก่อน
งานงานแต่งเนี่ยจนกระทั่งถึงสุโขทัยพิษณุโลกก็ได้ไป
รับรับไปไปไปเป็นโฆษกหรือพิธีกร
ไปเป็นไปเป็นพิธีกรในงานแต่งเลย
พิธีกรในงานแต่ง
ใช่
เขาจ้างยังไงพิธีกรในงานแต่ง
ก็เยอะ
เยอะเยอะเยอะกว่าทุกงาน
ใช่ค่ะ เยอะกว่าทุกงานคืองานแต่ง
คือเท่าไหร่ก็ได้งานแต่งอ่า
เพราะมันเป็นงานได้เงิน
อ่า
ถูกต้องไหมคะแต่งานศพ
ครับ
งานศพ
เดี๋ยวเดี๋ยวงานแต่งดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับ ใครเผื่อจะใช้เป็นต้นแบบบ้างพูดถึงงานแต่งก่อนอวยพรคู่บ่าวสาวหรืออะไรก่อนมันมันยังไงหรือ
อวยพรคู่บ่าวสาวใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ถ้าเราไปเป็นโฆษกใช่ไหมก่อนไปเป็นโฆษกจนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก่อนที่เราคนที่เป็นโฆษกจะต้องเป็นคนสุดท้าย
ครับ
ที่ต้องผูกข้อต่อแขน
ครับ
เป็นเจ้าพิธีจนสำเร็จก็มี
อ่า
คือเขาไม่เป็นอะไรเลย
ครับ
จนกระทั่งส่งเข้าหอ
อ่า
คือตัวเองก็ไม่ได้แต่งงานเราแต่แต่ทำได้
<laughs> ไม่มีประสบการณ์แต่งงาน
ใช่ใช่ไม่มีประสบการณ์ในการแต่งงานเลยแต่งไม่ได้แต่งงาน
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็คือเราก็ใช้ ใช้จากการที่เราได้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 ประสบการณ์ก็พอให้ถือไม้เท้ายอดทองให้ถือกระบองยอดเพชรให้เป็น ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความสำเร็จในชีวิตคู่ให้มีความสุขให้มีความเจริญการงานก็ไม่เขินการเงินก็ไม่ขาดให้เป็นคู่สร้างให้เป็นคู่สมให้เป็นคู่ร่วมภิรมย์ให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาเราก็จะอวยพรให้คู่บ่าวสาวคนที่ถือไม้ได้โอกาสได้เปรียบที่สุด
อ่า
คนอื่นยังเดินไปพูดแต่อันนี้ยืนอยู่ตรงไหนเราก็พูดได้
อ่ะ งาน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 ศพ
งานศพใช่ไหมคะ
อ่า งานงานศพนี่เขาเจอหรือเราอาสาเลย
ถ้าเขาเชิญก็ไปเป็นนางรำ
เป็นนางไป
เชิญเนินเชิญดวงวิญญาณ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีนางทำทางทางไพศาลเชิญดวงวิญญาณ
ใช่
โหดิเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นนางรำเชิญดวงวิญญาณ
เดี๋ยววันหลังมีงานที่ไหนช่วยโพสต์บอกช่วยช่วยส่งไลน์ให้หน่อยเดี๋ยวจะไปดูว่าเขาเชิญดวงวิญญาณอะไร
เชิญดวงวิญญาณเนี่ยคือพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาวางผ้าไตร
อ่า
เรียบร้อยแล้วจะต้องเหลือไตรไตรไตรที่เป็นไตรเอกอะค่ะ
ครับ
ไตรสุดท้ายไตรประธาน
อ่า
จะต้อง ต้องเป็นนางรำ
ครับ
ที่จะเป็นการรำส่งดวงวิญญาณ
อ่า
อันเนี้ย ไม่ใช่เกือบร้อยคนสองร้อยคน
เป็นเป็นร้อยสองสองสามร้อยศพเขาเชิญไป
ก็ แต่จะต้องเป็นคนระดับสูงนะคะ
อ่า
ไม่ใช่ธรรมดา
อ่า
แต่แต่จะเลือกเฉพาะคนที่อายุ เยอะๆแล้ว
เยอะๆแล้ว
ใช่เราเป็นตัวแทนนางฟ้า
อ่า
ที่จะมารับเอาดวงวิญญาณผู้ที่มาสร้างบารมีไว้จนกระทั่งอายุขัยเก้าสิบเก้าปีอย่างเงี้ย
อ่า
เก้าสิบห้าปีอย่างเงี้ยแปดสิบปีอย่างเงี้ย เชิญกลับสวงสวรรค์
เดี๋ยวก่อนมีมีมีรำอัญเชิญดวงวิญญาณเหรอใช้เวลารำนานไหม
นี่ค่ะ ก็ประมาณเจ็ดนาทีค่ะห้านาทีเจ็ดนาที
โอ้ยคนฟังแล้วขนลุกเลยครับมีโอกาสจะไปทำนะครับคือรำนี้ไม่มีเคยใครบันทึกไว้
มีค่ะมีในไลฟ์สดอยู่
มีในไลฟ์สดเหรอ
ใช่ไลฟ์สดเนี่ยของตัวเองจะมีมีมีแล้วก็จะแบบมันจะเป็นเพลงของอีสาน
อ่า
เป็นเพลงของอีสานเป็นเพลงส่งสการ
เดี๋ยวเข้าไปดูทางช่องของพี่เลยนะ
อ่าใช่ของรัตติกรสาวกาฬสินธุ์เลยค่ะ
รัตติกรสาวกาสินนะครับเข้าไปดูนะครับอ่ะ
ก็
เราจะกล่าว ไว้อะไรคนตาย เมื่อกี้อ่าอ่าอ่า
ไว้อะไรคนตายเอาแบบสดๆแบบไม่ต้องมีสคริปต์ใช่ไหมคะ
อ่าไม่ต้องพิมพ์กระทิบ สมมติสมมติผมตาย อ่ะเดี๋ยวก่อนสมมติเจ้าของช่องตายอ่า เดี๋ยวก่อนอ่ะสมมติผมตายเลยพี่อ่ะให้ใช้ชื่อเลยเผื่อเผื่อเผื่อพี่ไม่ได้ไปงานผม
อ่า อ่า อ่า
พี่พี่ไว้อะไร ให้ผมเลย
เอาเอานายอเนกนามสกุลอนันต์เนาะ
นายไตรเทพไตรงูเลย
อ่าอะไรนะคะ
ไตรเทพ
นายไตรเทพ
ไตรงู
ไกรงู
อ่าเดี๋ยวฟังนะครับผมผมให้เขาพูดไว้ก่อนเลยเผื่อพี่เขา
อันนี้เป็นการไว้อะไรเนาะ
เป็นการไว้อะไรนายไตรเทพไกรงูนี่
ก็สมมุตินะคะสำหรับงานศพ ก็ขอเป็นการไว้อะไร สำหรับการสูญเสียของครอบครัวและบุคคลอันเป็นที่รักก็คือนาย ไตรเทพไกลงูสำหรับวันนี้ก็ขออัญเชิญดวงจิตขออัญเชิญดวงวิญญาณให้กลับสู่ทิพยสถานแห่งวิมานแมน แม้จะอยู่แว่นแคว้นแห่งความโศกเศร้า เหล่าลูกหลานก็ขออัญเชิญเมื่อได้จากละ จากภพขอให้จบจากโลกขอให้กับ มีทั้งความทุกข์ความโศกแล้วให้หมดไปให้ดวงจิตของท่านกลับสู่สวงสวรรค์คันดาลัยเพื่อเป็นดวงดาวแห่งสวงสวรรค์ขออินพรหมยมยักษ์ขออินพรหมยมเทพ รับดวงวิญญาณแห่งนาย ไตรเทพไตรงูกลับสู่สวงสวรรค์ชั่วนิจนิรันดร์ด้วยเถิด
ใช้เวลากล่าวนานไหม
ไม่นานค่ะ จะเป็นการเป็นการส่งอันนี้อันนี้สดนะ
อ่า
อันนี้สดสดแล้วก็เป็นคนที่สามารถแต่งกลอนเนี่ย ด้วยระยะเวลาสั้นๆเนี่ยจะได้เลย เป็นคนทำสคริปต์งานโฆษณาทำได้หมดค่ะ
ค่า ค่าค่าตัวเท่าไหร่ไปกล่าวคำอะไร งานศพ
คือ งานศพเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยเอาให้เขาแต่ค่าน้ำมันมา
อ่า
ให้เก้าสิบเก้าบาทใส่ขันครู แต่ค่าน้ำมันจะเติมให้สามร้อยสี่ร้อยแต่งานสูญเสียจะไม่ค่อยเอา
อ๋องานสูญเสียจะไม่ค่อยเอาแต่งานได้กันนี่จะเอา
ใช่ ใช่งานได้กัน
<laughs> ตรงๆเลยนะ
แต่แต่เราเราก็เราก็เหมือนเป็น
อ่า
งานที่ทุกคนนางรำไม่ค่อยอยากรำก็คือ
อ่า งานศพ
ศพ แต่เนี่ยจะเข้าไปช่วยงานเลย
เอ้ยดูเขานางรำไม่ค่อยอยากรำงานศพ
ใช่เขาบอกว่างานอวมงคล
คืองานมงคลไม่เป็นมงคลมันมันอยู่ที่คิดทั้งนั้นนะครับ
อ่า ใช่ใช่แต่สำหรับตัวเองแล้วเนี่ยมันเป็นงานเชิญดวงจิตของคนในกลับสู่สวงสวรรค์
ครับ
ถ้าเชิญถ้าเราบอกว่ามันเป็นงานงานที่เป็นมงคลเทวดากลับสวรรค์จะเป็นคนที่ลงลงไว้ใน เฟซบุ๊ก เลยว่าวันนี้เราส่งดวงจิตทิพย์
อ่า
เทวดาอีกหนึ่งองค์กลับสู่สวงสวรรค์
ครับ
ถ้าเราพูดดีก็เป็นสิ่งดี
ครับ
อย่าลืมนะคะคนที่ตายเนี่ยเขาไม่กลับมาหาเราอีกแต่แต่งคุณแต่งอีกเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นมันเป็นการจารึกไว้ในดวง
เออ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเราแล้วได้ส่งคนคนนี้
ครับ
อายุเก้าสิบเก้าปีเนี่ย
ครับ
เราได้มีโอกาสได้ส่งถือว่าเป็นบุญของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาสได้รู้จักกันเยอะมากเลย
นี่นะครับ โชคดีนะครับผมได้เจอพี่นางสาวกาฬสินธุ์
ใช่ เหมือนเหมือนเหมือนดวงมากกว่าค่ะดวง
ครับ
เทวดาจัดสรร
ตอนแรกผมก็ตื่นเต้นเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้ต้องไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่ประจำพี่ไลฟ์สดให้ใครดู
มีหน้าเพจจะมีแฟนเพจเยอะสองสามพัน
มี มีแฟนเพจสองสามพันคอยดูอยู่
สามสี่พัน
นี่นี่ฝากฝากดูแฟนเพจด้วยนะครับช่องไตรเทพ Channel กับไตรเทพมูเตลู
ก็ ก็ยินดีค่ะแล้วก็ต่อไป แต่แต่เป็นคนที่ ทำทำออกมาจากข้างในในใจ
สาวก็สาวกาฬสินธุ์จะมีช่อง YouTube เหมือนกัน
มีค่ะมี
มีมียังหรือยังไม่มี
ยังยังไม่ได้ทำค่ะแต่จะทำคลิปเลียวอะไรเงี้ย
ยังไม่ได้ทำอ่า
คลิปเลียวแล้วก็ทำลง TikTok ไว้แล้วก็ไลฟ์สดผ่านหน้าเพจไว้
ติ๊กติ๊กติ๊ก ติ๊กติ๊กตอกชื่อชื่ออะไรหรือที่เนี่ย
อันนี้แหละค่ะ
อันนี้เลยนะครับติดตามผลงานกันเราเองนะครับทางช่องเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเผยแพร่นะครับ
ที่ที่ตัวเองไม่โฆษณาตัวเองมากเพราะงานมันมีเยอะอยู่แล้ว ตรงๆเลย
งานมันมีเยอะอยู่แล้ว
งานเยอะอยู่แล้วค่ะ
แล้วมีมีลูกทรงลูกศิษย์ที่มาสืบทอดไหมหรือไอ้พวกนี้มันสอนไม่ได้
สอนไม่ได้ค่ะ สอนไม่ได้ ไม่ได้เลย
อ่ะ
ถ้าเขาบารมีไม่ถึงก็เจ็บเขา
อ๋อถ้าถ้าคนถ้าคน ลำคนพูดหรือคนอะไรเจ็บเขา
ใช่ อย่างอย่างอย่างเราเป็นโฆษกเราก็อยากให้ลูกให้หลานเราสืบ
ครับ
เขาก็ไม่ไม่ไม่หรอกเขาก็มีอาชีพลูกก็เป็นตำรวจ
อ่า
ใช่
นี่นะครับ ทางช่องไม่มีสคริปต์นะครับ พอมีสคริปต์แล้วธรรมดานี่คนนี้ก็เป็นโฆษกโดยไม่ต้องมีสคริปต์ใดๆ
ไม่มีค่ะ
สดๆเลย
วันนี้ที่เป็นโฆษกให้เขาว่ามีสคริปต์ค่ะ
ครับผม
ร้องเพลงที่เปิดไมค์ให้เขาก็ยังไม่ได้มีไม่ได้ดู ไม่ได้ดูก็ร้องใส่ดนตรีสดไปเลย
ครับพี่ปกติแต่งตัวสวยงี้ไหม
ก็นุ่งเป็นคนที่นุ่งผ้าถุงตลอด
อ่า เป็นผู้หญิงที่นุ่งผ้าถุงตลอด
ใช่สิบปีแล้วค่ะ
แล้วก็แล้วไม่กางเกงไม่ได้ใส่มานานยัง
นานจนจนกระทั่งกางเกงที่แบบกางเกงยีนราคาแพงๆมันพังหมดแล้วอ่ะ ไม่ได้นุ่งค่ะไม่ได้นุ่งเหมือน เคยเคยไปขายของที่ประเทศลาว
ครับ
เราก็นุ่ง กางเกง แล้วก็ใส่สูทอะเนาะตามสไตล์คนไทยเนาะ
ครับ คนลาวไม่ชอบ
เขาไม่ซื้อของเราเลย
เออ
ไม่ซื้อเลย
เออ
ต้องนุ่งผ้าถุงลงพูดอีกไหลมาซื้อเลย ตอนในสมัยนั้นสิบปีที่แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็เหมือนเราได้ไปรู้จักบ้านเมืองเขาไปรู้จัก
ครับ
ไปรู้จักภาษารู้จัก หลายๆอย่าง
ไปไปถึงเมืองไหนลาว
เมืองกาสีวังเวียง
เกือบถึงจีนนู่นเนี่ย
ใช่ กาสีวังเวียงเมืองชัยบุรี แล้วก็ เวียงจันทร์ เอ่อเอ่อสวรรณเขต
เฮ้ยพี่นางทุกทุกวันนี้จัดรายการอยู่ไหมไม่ได้จัดแล้ว
ไม่จัดเลยค่ะไม่ทำไม่เป็นสื่อมวลชนแล้ว
ไม่ ไม่ทำ ไม่เป็นมาแล้ว
ไม่เป็นแต่แต่ด้วยด้วยด้วยอ่ะเราเป็นคนทำดีเนาะ
อ่า
ได้รับรางวัลพระพัชรสุวรรณ
อ่า
เมื่อวันที่สามเมษายนปีที่แล้วอะค่ะ
ครับผม
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับผม
ได้ได้รางวัลหนึ่งรางวัล
ติดตามผลงานพี่นางเอาเองนะครับบอกทีนึงว่า Facebook ชื่ออะไรนะ
รัตติกรรอเรือไม่หันอากาศต่อเต่าต่อเต่าสระอีกอไก่รอเรือรัตติกร
ครับ
ออ่างสระอุสระเอทอทหารสอสลา แล้วก็ต่อท้ายคำว่าสาวกาฬสินธุ์
รัตติกร
อุเทศ
อุเทศสาวกาฬสินธุ์เข้าไปติดตามผลงานเอาเองนะครับทางช่องมีเวลาแค่นี้ในการนำเสนอนะครับขอบคุณครับพี่นางรักษาสุขภาพสวัสดีครับ
สาวกาฬสินธุ์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณทุกทุกท่านที่ได้เข้าชมในสื่อของช่อง YouTube ช่องอะไรนะคะ
คุณไตรเทพ Channel กับ
ไตรเทพ Channel และ
กับที ที MUTELU
TT MUTELU นะคะ
พี่ไปดูคลิปลำพี่ในนั้นเลย
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอไลน์ไว้แล้วเดี๋ยวจะส่งให้ดูครับขอบคุณครับพี่นาง
ได้ค่ะ ได้ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ
ครับสวัสดีครับ